เพื่อนครับตอนนี้ถ้าหลายๆคนเนี่ยไม่อยากทำคลิปอย่างเดียวแล้วอยากจะทำคลิปด้วยแล้วก็ไลฟ์ด้วยอยากจะซื้ออุปกรณ์สักเซตหนึ่งเป็นเซต beginner ที่เอิร์ธแบบแนะนำว่าเราจะต้องมีอะไรบ้างครับ
สำหรับอุปกรณ์ในการทำไม่ว่าจะไปทำ TikTok หรือทำอะไรก็ตาม มันมีทั้งหมด 4 อุปกรณ์หลักกล้องไฟไมค์ขาตั้ง อันที่ 1 คือกล้อง ถ้าเกิดมือถือคือเป็นกล้องมือถือเนาะถ้าเป็นกล้องก็คือเลือกกล้องตามที่เราต้องการได้เลย กล้องมือถือมีทั้ง Android และ iPhone ส่วนไฟเนี่ยก็คือมีทั้งไฟที่นิยมกันก็คือไฟ ring light อาจจะทำให้แสงมันนุ่มเหมือนที่บอกไปเนาะหรือว่าไฟเป็น soft box นะครับสำหรับเริ่มต้นเนี่ยเลือกไฟที่เป็นทรงกลมๆเราจะควบคุมได้ง่ายเพราะไฟมันกระจายและทำให้แสงมันกระจายทั่วห้องกลมๆหรือว่าไฟเขาเรียกไฟบอลลูนส่วนไมค์เนี่ยมีทั้งไมค์แบบไร้สายและไมค์แบบมีสาย ส่วนไมค์บลูทูธที่เขาใช้กันเหน็บหู AirPods อะไรต่างๆพวกนี้มันไม่เข้ากล้อง
AirPods
บางคนเข้าใจผิดว่าเสียบนะ
อ่า
แต่ว่าเสียงมันไม่เข้าไมค์นะ เสียงมันเข้าตรงที่กล้องเลย
อ่า
เพราะฉะนั้นไมค์ที่จะใช้ถ่ายคลิปหรือถ่ายไลฟ์ต้องเป็นไมค์ที่มันต้องมีอุปกรณ์ที่เสียบเข้ากับมือถือด้วย
อ่า
ส่วนอุปกรณ์อีกตัวนึงก็คือขาตั้ง ถ้ามือถือมันก็จะมีมือถือ แล้วก็มีตัวจับมือถือด้วย มันมีขาตั้งอันเล็กๆที่เราสามารถพกพาได้ ตรงเนี้ยเราก็เลือกเอาตามที่เราต้องการได้เลยบางคนบอกว่าชอบสูงๆหน่อยก็ไปเลือกขาตั้งมือถือ มันจะแยกกันนะขาตั้งมือถือมันจะเล็กกว่าว่ามันไม่ต้องการที่ต้องการรับน้ำหนักได้เยอะ แต่ว่าตัวจับมือถือเนี่ยเราเลือกดีๆ เลือกตัวที่มันจับแล้วมันไม่หนีบมือถือเราจนจอแตก บางรุ่นเนี่ยหนีบแล้วมันไม่มั่นคง มือถือเราราคาหลายหมื่น เราต้องเลือกดีๆนะครับ ลงทุนดีเดียวมันแค่หลักพันเองเพราะฉะนั้นอุปกรณ์หลักๆ4ตัวที่มีคือมีกล้องหรือว่าเป็นมือถือเนาะ แล้วก็มีไฟ มีไมค์ มีขาตั้งเพียงแค่4ตัวนี้เราก็สามารถเริ่มทำคลิปแล้วก็ทำไลฟ์ได้เลย